เจนนิตา ตีตานิตา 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 เก่งมาก อ้าวพี่พลอยทำมาดิอ้าวเพชรทำแล้วพี่พลอยวะนี่อ้าวอ้าวพิตาฮัทฮัทพิจริตาฮัทฮัทโอ้ย สู่หลายลูกคอย ฮึดฮึด ฮึดฮึดใหญ่เออฮึดฮึด ฮึด ใหญ่เพชรได้ปล่อยของกว่าดิอ่ะ ฮึดฮึดอายะ ฮึดฮึดจริตาฮึดฮึดฮึดริตาฮึดฮึดฮึด เอ็ดริตาฮึดฮึด เห็นไหนว่าไหนมูข่อยมวนมึงเจ้าว่า เออ
จ๋า นี่ไงนี่ไงลูกดูขนมน้องอยู่นี่ นี่มาซื้อขนมมาฝาก
อย่าใจคนจนเด้พี่น้อง ไปไสกับมวนหัน เห็นบ่ บอกแต่มึงข่อยมามึงข่อยมาวันที่สิบห้าสิบหกเด้อพะนะ ข่อยมามันก็ยากบุญตัวสิได้มาหากันไหน
เอามาที่สิบหกไม่แหกับร้อนคอก็เกิดมาเนาะ
เออสิบหกก็จังมาไหม
อืม แต่ว่าวันที่สิบห้าเป็นมากกว่า
อัตตไปที่แต่ครับครับอัตตไปที่แต่ครับ
เออสิบห้าเขาเล่นอยู่พุ่น ฮึด
อัตตไปที่แต่ครับ
แต่ละที่ตาฮึดฮึด ฮึดฮึด โอ้ย
เนี่ยกินนี่ละเลย
จัด
เอาของพัดมาไหนแล้ว
เออเออเออ เออ
ของพัดก็เมียก่อน
เอาไหนไว้ไหน
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ป้า เพชรไปหันแม่ จะได้บ่
แต่งตอนสุดท้ายแล้วเราก็เรียนเลย
เนี่ย ป้าถึงถึงดากถึงก้นถึง
เอาอีกอ่ะ
อัตตไปที่แต่ครับอัตตไปที่แต่ครับ อัตตไปที่แต่ครับ
ฟังเด้อย่าฟังเด้อหนูชื่อเด็กหญิง อะไร หนูชื่อเด็กหญิง เอามิด หนูชื่อเด็กหญิง พลอย ปุริสายค่ะหนูชื่อเด็กหญิง เพชร โอล้างถ้วยไม่ใช่ล้างมือ
โอ้ย ล้างถ้วยแล้วน้องคอย
ล้างถ้วยยังไม่กินเลย อ่ายังไม่กินเลยล้างแล้วเหรอคะ โอ้ยโอ้ย
โอ้ยเรียกเลย พ่อแดงพ่อแดงเสื่อนกล้วยเขาเด่นเนาะ
โอ้ยแสบ อืมสึก
เอาแล้วคุณมาเฮ็ดบอกแล้วไม่เฮ็ดแม่
เราอยู่ทำไมถัดอะไรบุ
นี่นั่น
เต้
เห็นแล้ว
เอาอันนี้ออกกันไปเวลาแล้วมันจะสิเย็นอันนี้มันห่อนสุด
ไปหายาไปย่ากินข้าวไป
โอ๊ยโอ๊ย
เฮ้ยมวนกรุ๊บมาเห็นกันกับมวนกรุ๊บพี่น้องเอ้ย
เฮ้ยจะไปที่แต่โอ้ยบอกแล้วจะไม่ได้เห็นยังหรอก
อ่ะ
เฮ้ยจะไปที่แต่เฮ้ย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 เฮ้ยจะไปที่แต่อัพอัพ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 อัพ
มันเป็นน้ำคนร้องเพลงจริงนะ
ถ้าเราปล่อยจะปล่อยต่อถ้าจะกินมากนี่ขนาดกินอันนี้ก่อน
เออ
มือแห้งกินก่อย
จริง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 
ก็กินข้าวแล้วก็บ่ข่อยกับมาตัวนี้น้องข่อยกับชวนเรามา
จริงจริงจริง
อันนี้พริกลูกพริกพริก อันนี้พริกเผ็ดค่ะ เผ็ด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 มากเลยจ้ะเอาที่เอาที่เออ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 โยคุบหนูตัวบอกไง
แมงก็เต่า
จ๋า
อย่าเจอ
ไม่ได้ไปไม่ได้ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวทัดเดี๋ยวทัดมา เดี๋ยวทัดมา
แดดร้อนมากเลย
มันร้อนไหน
ออกไม่ได้
อันนี้นี่นี่นี่ดูอะไรที่ย่านดูดูอะไรอยู่กับย่านนี่ลูกดูดูอะไรอยู่กับย่าน
โอ้ยมานี่แล้วอยู่เอามัดมัดห้างนี่ว่า
เอจะไปที่แต่ครับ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 เอจะไปที่แต่